สวัสดีครับวันนี้มาชม ต้าน้ำเงินตัวที่สองนะครับ อันนี้เป็นแสงธรรมชาติเลยนะครับ ไม่มีปรับแต่งครับ สีสวยๆครับน้ำเงินปลาเล็กครับตัวนี้ ปลาหนุ่มๆครับ เพิ่งเอาขึ้นโหลนะครับ อยู่ในถังฟอร์ม เอาประมาณสิบกว่าวัน ดูครับรายละเอียด อืมตัวนี้ยังจะไม่ได้แบ่งครับตัวนี้ ตัวนี้จะเก็บไว้ประกวดนะครับ รองานที่จะถึงนี้ครับ ประมาณสิ้นเดือนกันยายนนี้ครับ งานเด็กนรกนะครับ จะลองไป ดูสักหนึ่งสนามดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับกีต้าร์น้ำเงิน